FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ รีวิวเหรียญสำคัญนี้ปิดท้ายเบรกนี้อีกครั้งหนึ่งให้ FC ได้รับชมกันนะครับ นั่นคือเหรียญสำคัญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 วาระพิเศษมากๆของพระองค์ท่านนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากๆ และมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 2,500,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือเหรียญชนิดราคา 5 บาทเหรียญนี้ ซึ่งผมรีวิวอยู่ครั้งที่แล้วนะครับ มี FC ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และผมรีวิวให้ชมรายละเอียดนะครับของเหรียญนะครับ คือด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรี ครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านมาที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีนะครับจารึกข้อความพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวเหนือตัวอักษรที่นะครับจารึกอยู่นะครับพลิกไปให้ชมตรงขอบมีฟันเฟืองถี่นะครับ ระบายด้วยสีแดงเข้มหรือสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูนะครับพลิกไปชมด้านหลังเหรียญนี่เป็นโฟกัสมากๆ อีกหนึ่งจุดสำคัญ คือตรานะครับสัญลักษณ์ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ 9 9 มิถุนายน 2539 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท รายละเอียดของตราสัญลักษณ์นี้นะครับ จะมีนะครับอุณาโลมนะครับมีตราพระราชลัญจกรและอุณาโลมอยู่นะครับในภายในพระราชลัญจกร และมีพระมหาพิชัยมงกุฎอยู่ด้านบนแผ่รัศมีออกนะครับด้านบน และด้านข้างนั้นมีช้างเผือก2เชือกนะครับชูตราสัญลักษณ์นะครับตราพระราชลัญจกรนะครับประจำพระองค์ และมีพระมหานพปฎลมีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรอยู่ด้านบนหลังช้างนะครับ และจารึกนะครับใต้พานที่วางพระราชลัญจกรนั้นประทับตัวเลข 50 นะครับ จารึกข้อความฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ที่ด้านขอบสุดยอดเข้มขลังนะครับเหรียญชนิดราคา 5 บาทเหรียญนี้นะครับเป็นที่นิยมมากๆเพราะจำนวนการผลิตนั้นน้อยมากๆ 2,500,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ